สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับ มื้อนี้ เฮา ได้มีโอกาสนะครับ มาพบพ้อมาทักทายกับพี่น้อง นะครับ ในส่วนของ เยี่ยมยามถามข่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันนั่น สิมาบอกถึงกับพรศักดิ์ ส่องแสงก่อน มาคุยไม่คุยกันเรื่องพรศักดิ์ ส่องแสงกันหน่อย วันนี้สมจิต บ่อทองจะเข้ามาใส่เสียงลำนายก องค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ วันนี้ก็เลยเข้าห้องอัดดึกไปหน่อย เข้ามาเปิดไฟในถ้ำก่อนนะครับ เข้ามาเปิดไฟในถ้ำก่อน คุยเรื่องพรศักดิ์ ส่องแสงเนี่ย นะครับ ถ้าคุยเรื่องพรศักดิ์ ส่องแสงนี่พี่น้อง อาจารย์สนชัยเนี่ยตะกี้ตะกอนนี่ก็เคยไปลำนำกัน นะครับ เคยไปลำนำกัน แล้วก็ครั้งหนึ่ง ในปี พ.ศ. เท่าไหร่วะ ตอนนั้นนำทีมงานไปลำเป็นเรื่อง แล้วก็ตั้งเป็นออนซอนอีสาน แล้วก็มาเป็นเรื่องของพรศักดิ์ ส่องแสงหมอลำครูเอกทองมีมาลัย ที่อาจารย์สนชัย ได้ไปเป็นพิธีกรแล้วก็ไปเป็น ผู้คุมเรื่องลำเรื่องการแสดง นะครับ ไปคุมเรื่องลำเรื่องการแสดงก็ถือว่า ได้คลุกคลีกับพรศักดิ์ ส่องแสง แล้วก็ต่อมานี่ก็เฮา ก็ได้ ร่วมงานกันก็คือหมายถึงว่า สมควรเติบอยู่ครับพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าพรศักดิ์ ส่องแสง เสียชีวิตเนื่องจากว่า โรคหัวใจ เฉียบพลัน นะครับพี่น้องอาจจะบ่เห็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไป ในห้องเห็นบ่ครับ เข้าไปในห้องอัดก่อน นะครับเข้ามาในห้องอัด ใส่เสียงมื้อนี้ใส่เสียงสมจิตมาใส่เสียง FC แก่เสียครับเบิ่ง FC แก่เสียครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับโอ้โห
กำลังออกกำลังกายอยู่ครับพี่น้อง
พันเนื้อพันเนื้อ
อุ้ย ซิกแพคเด้อ
FC 10แพ็คพนะพันเนื้อพี่น้อง
บ่มีดอก
โอ้ แข็งปึ๊กเลยพี่น้องเอาไม่เอา
นี่
อย่ามา FC
เออ F
FC กำลังเบิ่งดูพี่น้องเอา FC ดู ป้า10แพ็ค พี่น้อง พกห่วงยางมาด้วย นะครับ
เหนื่อยแล้วกำลังจะไปอาบน้ำ
ตอนนี้เฮาคุยเรื่องพรศักดิ์ส่องแสงบ่น่าเลย
สวัสดีครับ
บ่น่าเพราะว่าวันที่21นี่นัดกันอยู่
อืม นัดแล้วบ่
สมจิตบ่อทองมาคุยเรื่องพรศักดิ์นะพรศักดิ์
สวัสดีครับผม
แล้วฝ่าวดิ
สมจิตบ่อทองมานะครับมื้อแรกสิใส่เสียงนายกองค์การบริหารส่วนเอานั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน
ตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียง
เป็นช่วงหาเสียง
ใส่เสียงหาเสียงให้นายก
ครับ
อบตครับ ก็
คุย
ทยอยมาหากินไปซุอย่างล่ะมันบ่มีงานนี่จั่งใด
ก็คือหมายถึงว่า ผู้ใดต้องการอยากบ่ว่าจะเป็นลำบ่ว่าจะเป็นงานหยังก็แล้วแต่เขาเรียกว่างานปลีกย่อยซะคุมื้อสิไปเอาเป็นงานหลักงานใหญ่นี่ก็บ่ได้กินดอกครับมีแต่งานซอยงานไปซอยเหลือกันแบบนี้ล่ะผู้ใดฮักพอได้เลี้ยงได้เกียกันก็ใส่ซองให้ก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันก็ไปซอยกันบ่ได้ถือว่าเป็นค่าจ้างมีหลายให้หลายมีน้อยให้น้อย
แม่น
ขอตั้งแต่ว่าพี่น้อง ทุกคนนะครับ ก็คือจังศิลปินเนี่ยมันบ่แน่นอนพรศักดิ์ส่องแสงเนี่ยเอา ตื่นขึ้นมาเนี่ยได้ยินข่าวแล้วก็เต็มหน้าเฟซอากลากเลยว่าพรศักดิ์ส่องแสงนี่เสียชีวิต
บ่น่าเชื่อเลย
มันบ่น่าเชื่อเด้เพราะว่าวันที่21นี่ก็นัดกันแหม
อิหยัง อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดน่ะ เอ้ย
มันคิดแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าการเป็นหัวใจวายเฉียบพลันเนาะ เกี่ยวกับเส้นเลือดไปหล่อเลี้ยงในส่วนของหัวใจนี่ บ่ดีเป็นเลือดหนึบเขาเรียกว่าเลือดหนึบ นะครับ
เห็นเห็นเพิ่นไปง่ายๆล่ะไทเฮาเจ้าข้อยก็ บ่สำบายใจคือกันเดะ
มั
<laughs> บัดมันเมื่อยมาก็ได้
นถือว่า
นอนลุกขึ้นมาเฮ็ดหน้าจั่งว่าหยังคือว่าน่ะ
คือการเห็นคนไปจังซั่นนี่เนาะคนเฮามันฮักกันเนาะลึงแกนกันหัวใจตกวับเลยว่าเอ๊
แม่น คันบ่ได้เว้าได้จาได้นัดกันก็จั่งหนึ่งแหน่ติ
คือคันคนห่างกันไปเนี่ยมันก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็คนไกลกันเนาะ ก็ไปมาหาสู่กันจังพรศักดิ์ส่องแสงนี่ก็ ตอนได้ไปถ่ายรูปล่าสุดอยู่อั่นเฮาตอนไปแสดงกันอยู่บ้านหนองกรุงอั่น
โคกกรุง
โคกกรุงอยู่อำเภอแก่งค้อเด้เนาะ
แก่งค้อ ครับนี่แฮ่งแสดงหนังนำกันหนังใหญ่บ่ทันได้ออกซ้ำ
เอาบ่ติ
หลวงพี่มานี่ยังยองบางนี่แหม
โอ้ยังบ่ทันได้ออกเนาะ
ยังได้ออกโรงใหญ่ตัดต่อแก้ไขอยู่ครับ
ตอน
บ่ทันได้ออกอยู่
แม่ยายแดงแผ่นเหรียญเนาะ
แม่นแม่น
ยายหน้ายันแม่ยายแดงแล้วก็
แม่นเบิดศิลปินอีสานเรา
มีเฒ่าอีหยังก่อนน่ะน้าค่อมคือน้าผู้ใดชวนชื่นก่อนที่ว่าไป
แม่นแม่นนั่น
อยู่ในวัดแหม
แม่นนั่นนั่นล่ะ ผู้เพิ่นนั่นลำเอียนใส่กันนั่นล่ะเพลงฉ่อยนั่นล่ะ
นี่ ซื้อน้าเหน่งน้าพวงน้าโยง
น้าพวงน้าพวงน้าพวง
เอาน้าพวงนี่โอ้น้าพวง
มาเป็นหลวงพ่อให้
คือตอนนั้นเนี่ยก็ไปนั่งกินไอติมนำกัน
อื้อหือ
แล้วก็หลังจากนั้นวันที่21เนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิฮอดเนี่ยอีกบ่โดนอีก4มื้อเนี่ย ก็ได้เว้าได้คุยกันว่า สิไปพ้อกันอยู่หั่นเพราะว่าเราก็เครียดหลายเนาะการบ่ได้ออกงานเนี่ยมันเครียด
อืม
บ่ว่าตั้งแต่พรศักดิ์ส่องแสง วงการหมอลำคือกัน
แม่นเป็นไปนำกันเบิดล่ะครับที่เรียกเพราะว่าหัวหน้าวงนี้ทุกคนสิเข้าใจกันเบิดเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันอยู่กับหัวหน้าเบิด
มันอยู่กับหัวหน้าก็จริงอยู่แต่ว่าบัดนี้คันมีลูกน้องมานั่งมานอน แล้วก็
อุกอังเด้ผู้นำเนี่ยจักสิพาลูกน้องไปจั่งใดเขาก็บ่อยากเมือ
แล้วก็ เขาสิให้เขาแฮงก็บ่ได้เด้
<laughs>
ให้แฮงก็บ่ได้เขาก็หนีจากเฮามันบ่อึดหม้องสิไป
เออ แม่น
อีกอย่างหนึ่งเขาก็ต้องเลี้ยงเขาปูปลาหน้าน้ำก็ต้องหาให้เขาอยู่เขากินเอาไปเอามาโควิดมันบานปลายบ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังเขามันก็จำเป็นต้องกระจายเด้บัดนี้
กระจายแล้ว
อาจจะสิเป็นจั่งใด
กลับบ้านไผบ้านมันแล้วโควิดมาแล้วก็จั่งว่ากันใหม่อีก
นั่นแหล้วเอาถ้าสิเป็นจั่งใดล่ะ
จักไผสิมาจักไผสิบ่มาบ่รู้คือกันล่ะบัด
กะ
เออ
คือจุดเริ่มต้นใหม่คันแม่นตะกี้เนี่ยก็แม่นเฮาไปหาหางเครื่องขี่รถไปหาหางเครื่องเนาะคันแม่นเริ่มใหม่เนี่ย
แม่น เดี๋ยวนี้ คันมันไปอีกจักปีหนึ่งหมอลำสิเริ่มออกนี่ส่ำหมอลำตั้งใหม่เบิดซุวงเลย
แม่นๆๆ
มันต้องต้อมลูกน้องต้องไปหาสมาชิกใหม่อีก
คือเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็หมายถึงว่า หมอลำแต่ละคณะใจออกบ่อยากเฮ็ดอิหยังเพราะว่าโควิดมันบ่เลิกลาจักเที่ย
จักมันสิมาอีกยามใดติคันเซาก็ได้ลงทุนก็บ่กล้าลงทุนหลาย
แม่น แต่บัดนี้แฮ่งยิ่งสิเปิดประเทศเดือนพฤศจิกาเนี่ยอีกละพี่น้อง
อันนี้ก็เมื่อยนำอยู่คือกัน
เพราะหยังว่าติเพราะว่ามันนั่น เฮา บ่รู้ว่าการทำมาหากินเนี่ยเปิดพฤศจิกาเนี่ยก็เปิดหมายถึงว่าคนต่างประเทศเขาซื่อเด้
พอมันสิเบิดก็ปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามาบ่ว่าคนฉีดวัคซีนนี่สิบ่ติดสิบ่เป็นเดะครับ
อืมเป็นเป็น
คนฉีดวัคซีนนี่ เว้าซื่อๆว่าคือคนใดที่มีภูมิต้านทานบ่แข็งแรงนี่
อืม
มันก็มีสิทธิ์ติดได้คือเก่า
ติด
คนที่บ่ได้ฉีดวัคซีนถ้าภูมิต้านทานแข็งแรงก็บ่ติดครับ
ก็ บ่ติด
นั่งติดกันอยู่นี่ผู้หนึ่งติดผู้หนึ่งยังบ่ติดนี่
แม่น
ผ่านๆมานี่ตามเห็นนี่
ก็คือ
อืม
มื้ออื่นเนี่ยสิไปฉีดเข็ม2เนี่ยมื้ออื่นเนี่ย
ครับ
ไปฉีดอิหยังเฮ้ยตั้ม ชิโนฟาร์ม
ซิโนฟาร์ม
เข็ม2อยู่อันโรงพยาบาลขอนแก่นรามอันนี้ฉีดเสียเงินเด้ครับ
ฉีดเสียเงินข้อยฉีดวันที่22ขอนแก่นลาวซิโนฟาร์มคือกัน
ฉีดเสียเงินเด้ วันที่อะไรก่อน
22
ก็ห่างกันบ่โดนตัวนี้
เออ
เข็มหนังเนี่ย
เข็มแรก
อันนี้คือเข็มที่2นะครับเข็มที่2 ก็ว่าอิหยังดีเฮาเฮ็ดหมดละเพื่อที่จะอนาคตข้างหน้าเฮาสิเดินไปได้
ลง ไอ้ลงทะเบียน3เทื่อแล้วบ่ได้ฉีดจักเทื่อเฮาสิว่าเพิ่นว่าเบิด
อืม อืม
เออหยุดอีกก็เลยไปหม้องเสียเงินเดี๋ยวนี้บ่ตรงๆโลดอืมโฆษณาโรงบาลให้เพิ่นเลยครับ <chuckles> ขอนแก่นละ
โฆษณาไปโลด
เออขอนแก่นลาววันที่ 22 ผม
ถ้าไปฉีด อันนี้โฆษณาเนี่ยอันนี้ไปฉีดเนี่ยคันบ่แม่นนั่นไปฉีดบ่ได้เด้คันบ่จองล่วงหน้าเนี่ย
อืม อืม แม่น
ต้องลงคิวลงหยังเด้ครับบ่แม่นฉีดง่ายๆเด้อันนี้ฉีดในนามบริษัทเด้
อืม
ที่แอดมินเนี่ยไปฉีดนี่ฉีดในนามบริษัทแล้วก็เฮาเป็นบริษัทก็ไปฉีด
อืม
นะครับเพราะว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยต้องเสียหลายเนาะ
ข้อย2,000กว่าผม
เท่าใดตั้มท่อมเท่าใด
2,400 2เข็ม
จักเข็ม
แปลว่าจองก่อน
เออไปจองก่อนน่ะ 2,000 2,300ติตั้ม
นี่จองที่หลังสอง อันนี้2,400แล้วสองเข็ม
เออเพราะว่าหยังว่าติจริงๆแล้วบ่อยากฉีด ลูกหลานเขาบังคับ
เอานี่ก็บ่ถึงเจ้าของบ่อยากเฉียดคือกัน
บ่อยากฉีดเลยวันต่อไปเพราะว่าวัดใหญ่เขาก็ฉีดไปแล้วฉีดควบคุมแล้วเพราะว่าหยังว่าติ เฮาก็บ่อยากฉีดลูกหลานเขาว่าเขาสิพาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เขาก็เลยว่าต้อง
เคยแพ้ยาแล้วก็เลยบ่อยากฉีดคือกัน
เออ มันต้องมีใบอันฉีดเขาจังค่อยสิไปได้จังซี่นะ
แม่นแม่น แม่น
ก็คือลูกหลานเขาสิพาไปหันไปนี่เฮาก็เลยจำเป็นต้องฉีด
แต่ว่าชิโนฟาร์มเขาก็ว่ายาผู้เฒ่าอยู่ดอกนะ
อ่า เออก็ยาผู้เฒ่า
<laughs> นี่ก็ผู้เฒ่าคือกันเนาะถึงมาฉีด
เออก็จังว่านั่นแหล้วมันก็เฮาก็ฮอดปานนี้แหละเนาะ
เออฉีดซะพี่น้องอิหยังมันสิเกิดมันก็ต้องเกิดอะสร้างหัวมันเอาทำใจตั้งแต่พรศักดิ์ส่องแสง
อืม เออ
ร้องคาราโอเกะอยู่ดีแล้วก็ยังไปเนาะ
โอ้ยมื้อนั้นเบิ่งอยู่เด้นั่นร้องกับหลานนั่นน่ะแต่ว่าเบิ่งเลาก็อิดอิดโรยเด้หน้าตาก็อิดโรยอยู่คือมันเราเมาซั่นเด้คิดว่าอยู่ในใจอยู่
เออ แม่น เออ
เออ
บ่เป็นหยังดอกเราตั้งเมื่อยแล้วนั่นล่ะ
เออยังมา
เพราะว่าเรามีปัญหาด้านหัวใจมาหลายปีแล้วที่มานอนโรงพยาบาลบ้านไผ่เทื่อหนึ่งแล้ว
เออ
ก็เลยว่า
สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอนโลกนี้ผู้ใดเพิ่นร้องมืออยู่นั่นน่ะ
ไอดอลผม ไอดอลผมน่ะพอร้องเพลงอั่นแม่ของใครตลอดหากินอยู่นั่นล่ะก็ให้วิญญาณ
เออ เออ
อ้ายชายไปสู่ภพภูมิที่ดีล่ะเพราะว่า
ก็ เฮาก็บ่
สิสานต่อดอกเพลงใดมันม่วนก็สินำมาร้องให้พี่น้องได้ฟังอยู่เรื่อยๆแล้วของอ้ายใหญ่
อืม อ่า
พ้อกันอยู่ประจำหลังเวที
อ่า
ครับก็คันวิญญาณยังอยู่ยังฟังอยู่ก็ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
นี่ล่ะ
มาให้โชคให้ลาภน้องนุ่งเท่าตัวมันลำบากผู้ใดก็ได้ศิลปินนำกัน
ไฮโซว่ากันได้ซื้อว่า6061ก็ไปซื้อคนก็เต็มหมดบัดที่เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็ซื้อ72บ่ว่าบ่เล่นดอกเล่นซื้ออยู่7227มันอั้นเขาก็ตีกลับมามื้อเช้าเลยขี้คร้าน
อ่า เอา เว้าก็เว้าตัวเด้อ ซื้อ7227
อืม
อ่าซื้อข้างใต้อันซื้อข้างล่างเนี่ย7227เนี่ยหลายก็ต้องเทิง
อืม
บัดนี้ถูกมา20ใบ บ่คุ้มทุน
มันก็คันว่า
<laughs> ก็
บ่หลงใหลบ่งมงายมันก็ลางเที่ยมันก็
ลางเทื่อมันก็คิดเด้เนาะ
มันมีแนวความกินแนวคิดต่อน้องเที่ยเราก็บ่มีเงินก็คิดว่าคันถือก็
มันมีแนวคิดต่อแต่ว่าคันบ่มี
พอได้แก้ได้ขัดไป
ซะแท้เราก็บ่ได้คิดดอก อืม
มันบ่แม่นหลงใหลบ่แม่นงมงายดอกครับถึงเวลามันก็คิดอยากลองอยากเสี่ยงดวงอยากโชคเบิ่ง
ครับ แม่น แม่น เออ
หามันได้พอได้ซื้อข้าวกับข้าวกับน้ำเลี้ยงครอบครัวคนมันบ่มีงานน่ะมันคิดต่อซุอย่างซุแนวล่ะแนวใดมันสิได้มาเป็นเงินเป็นทอง
เอา เห็นไปปลูกผักบุ้งนี่ปลูกจักมื้อได้ขาย
อืม 13มื้อได้ขาย
เอาอีหลีเนี่ย
คันฝนเร่งนี่ได้ขาย12มื้อก็ได้ขาย
เอา มันคือได้ไวแท้
ถือฝนมันงามไว้ตั่ว ผักบุ้งกินใบไผ่ครับเดี๋ยวนี้กำลังหว่านอยู่เดี๋ยวก็ได้ปลูกเดี๋ยวก็ได้ขายอีกละ
คือผักบุ้งสมจิตเนี่ยมันใหญ่ไวแล้วก็กรอบ
แม่นครับ
กรอบเขาเรียกว่าคันแม่นผักบุ้งหน้าน้ำเนี่ยมันยืดน้ำเนาะ
ครับ
เออคันแม่นผักบุ้งสมจิตเนี่ยมันใหญ่ไว อ่อนอัวรั่วเอาไปผัดผักบุ้งไฟแดงนี่แซ่บพี่น้อง บ่มีหยังกินถ้าผักบุ้งไฟแดงผัดใส่เต้าเจี้ยวนี่แซ่บ
แม่น มื้อหนึ่งหมู่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งอันสกูปจากไอ้ไทย PBS เขาเจ้าไปติดสกูปข่าวส่งมาให้เบิ่ง
อืม
อยู่นานผักบุ้งว่าที่เฮาลงเฟซไปเนี่ยวิดีโอนะเขาเจ้าแคปเอาไปเลยแคปเอาไปอั่นเฮ็ดเป็นสกูปข่าวให้เราเลยแหม
เออ ก็หากิน
อืมแม่น
ศิลปินนักร้องหากินเป็นทางด้านการเกษตรก็เฮ็ดไป
ก็เป็น อย่างบุญอยู่ก็ขอบคุณหลายๆไทย
เออ
PBS เพิ่นโฆษณาให้นะครับผมบ่ได้จ้างจักบาทเพิ่นส่งเสริมการเกษตร
เออ มื้อนี้ ส่งเสริมการเกษตรส่งเสริมชีวิตนักร้องล่ะ
คนทำมาหากินนั่นล่ะจ้ะ
อืม มื้อนี้อันนั้นลำก่อนใดเนี่ยของผู้ใดเนี่ย
อันนี้นายกอบต.ของไอ้ทั้งพุ่นล่ะ
เสิร์ฟเบิ่งกันน่ะเสิร์ฟเบิ่งกันน่ะเสิร์ฟเบิ่งกระดูกก่อนมันเป็นได
เสร็จแล้ว ได้เป็นเพื่อนกับลูกศิษย์บ่
บ่ บ่มีบ่
เดี๋ยว สินั่งฟัง
บ่ได้เป็นบ่ได้หยัง
คนน้อยๆ
เออ
โอ้ย
อันนี้เป็นการมาซ้อมกันเด้ครับเนี่ยมาซ้อมก่อนที่ไปห้องอัดเนี่ย
ครับครับก่อนสิไปห้องอัด
เพิ่นสิเพิ่นสิเข้าห้องอัดขอนแก่นก็เลยมาซ้อมให้อาจารย์สนชัยเบิ่ง ว่ามันเป็นจังไดเพราะว่าอาจารย์สนชัยได้เฮ็ดสปอร์ต แล้วก็สิได้ เอานายกนี่มาให้สมจิตแต่งแล้วก็สิให้เอาเป็นตัวอย่างให้
ให้
FC ได้ฟังเบิ่งซะก่อน
คันอยากได้ก็ฟ้าวเร่งมาเด้อมันสิมีเวลาได้เขียนให้ครับ
เออ อืม
ละว่าเสียงเอ้ยเสียงเสียงที่ดังมานี้
อืม
เสียงที่มีความหมายขยายเรื่องให้ทวนอ่าน
อืม
พอข่าวๆแล้วพี่น้องคันอัดจริงกับสิม่วนก็อย่างนี้ดอก
เออมา ตาม หาดอกไม้ของมานายกผมมาเลย อัดเรื่อย
ละผมอดน้อย หรือชุมพลมาอยู่ท่าเบอร์สอง เบอร์สองมาขอความสงสาร จากมวลญาติพี่น้องเอ่ยลองฟัง ไว้ แล้วเห็นตองเอ่ยมาขอลอง ให้ซอยสู่ เด้อละยาย เด้อ ท่านผู้ฟังหมอลำเอ่ย มาแล้วเด้อคุณพ่อ มาแล้วเด้อคุณแม่มาแล้วเด้อคุณพ่อมาถึงตอนบักคำขอสิงอลงจำถ้วยแก้ว ผมอดน้อยหรือชุมพลมาอยู่ท่าเบอร์สองพร้อมทีมงานบริหารพัฒนา พร้อมทีมงานบริหารพัฒนาโพทองมาฮอดแล้วขอเชิญท่านได้รับฟัง จิตใจผมต่อตั้งอยากมาซอยเป็นแรงหนุนมาแทนบุญแทนคุณเป็นปากเสียงเอ่ยแทนพี่น้องเอ่ย บ้านหนองฟ้าหมู่1หมู่5หมู่13ผมบ่เคยมองข้ามยังติดตามเด้อถามไทยบ้านประชาศึกษาหมู่6ผมนี่เอาใจใส่คอยรับใส่พี่น้องบ่มีมือเมียนเปลี่ยนแปลงเฮ้ย บ้านโน้นเกษตรหมู่11แล้วก็บ้านนาโพหมู่3หมู่4แล้วก็หมู่12ผมบ่เคยแห้งแล้งพร้อมปันแบงทั้งจิตใจ ขออาศัยเด้อใบบุญซอยคะแนนนำอยู่ บ้านน้อยหนองแงนเบอร์7บ้านน้อยหนองแงนหมู่7บ้านหนองผักแวนหมู่8หมู่9หมู่14หมู่14น้ำสู้แน่เด้อเจ้าอย่าเศร้าไหลใจห่างบ้านสันติสุขหมู่10ผมสิมาซอยสร้างเมืองบ้านให้หงเฮือง เลือกเบอร์สอง เบอร์สองผมอุดน้อยหรือชุมพลมาอยู่ถ้าเป็นนายก องค์การบริหารส่วนตำบลโพทองเด้อหมู่เจ้าขอเศร้าเพิงทั้งใบบุญ มาแทนบุญ มาแทนคุณความดีที่ซอยกลาง ทีมงานไว้ ขอนำใจน้ำลุงป้าเอาอาเอ้ยพ่อกับแม่ ทั้งหนุ่มสาวเฒ่าแก่ผมอดน้อยมาขอแพ้ ท่านน้ำใจจากพี่น้องให้ของแชมป์อยู่วางใจเฮ้ย นำทีมงานมารับใส่ล้วนตั้งแต่คนดี ล้วนแต่มีวิสัยทัศน์มองการไกล นอใจ กวง คือลอยตีประคองแก้วสิมา นี่เป็นรองนายก ยกเป็นหนึ่งคนผู้นี้เป็นคนดีที่เคยผ่าน บริหารเขตตำบลโพทองรองนายกเทือนั้นท่านคงหูทั่วกัน หันเข้ามาถึงพี่เป็นคนดีคนหนึ่งนายวีรศักดิ์มายุธานี่เป็นคนใจถึง ขอเป็นรองนายกเทือนี้มาสู่คำแม่นซอยกันเฮ้ย อีกคนหนึ่งวันนั้นก็ใจซื่อมือขาว อาวรวุฒิมายุธา คนซื่อตรงเอ้ยทั้งใจ กวง ควงแขนขวาแขนซ้ายบ่วาง บ่มีวางท่านนายกทกปัญหาเป็นเลขานุการทั้งซอยแก้บ่แวเลี้ยวแม่นเปลี่ยนทาง วางใจแน่ วางใจแน่พ่อแม่ พ่อแม่เอ้ย วางใจแน่ทั้งเบอร์วางใจทั้งเบอร์สอง เบอร์สองไว้แน่ ให้มาดูแลท่านฝากผลงานอีกเถื่อจัก อีกจากเถื่ออีกจากเถื่อขอเฟื่อพ่อเฟื่อแม่ เฟื่อน้ำญาติพี่น้องเบอร์สองเด้อให้จื้อเอาเฮ้ย พี่น้องเอ้ย ฝากแน่เด้อฝากแน่นายกอดหน่อย อดหน่อยหรือชุมพลมาอยู่ถ้าพร้อมทีมงาน พร้อมอยู่ท่าพร้อมทีมงานร่วม ทีมงานร่วมกันมาพัฒนาเมืองบ้านมากับการวัน เดี๋ยวนะ ฝากนายกอดหน่อยหรือชุมพลมายุธา พร้อมทีมงานร่วมกันมาพัฒนาเมืองบ้าน มากับการวันเอิญเตือนคนเตือนกันเด้ออย่าสาอยู่แจ่มจูบูแจ่มจุยบุยฟังแล้วโอยข่าวกัน เลือกเบอร์สองเบอร์สอง28พฤศจิกายน64นี้ละเด้อพี่น้องให้เจ้าทองอย่าลืมหลง ปองหัวใจทั้งดวงควงเบอร์สองนอลง แต้ม แนมกันเด้อชาวตำบลโพทองทุกหมู่อัน ทุกหมู่อย่าลืมกา เบอร์สองนายชุมพลมายุธาพร้อมทีมงานนอเอา ไว้ ใสเอ้ยใสเจ้าผู้ใสคือแก้ว คือแก้วแววงำลำคาเด้อพี่น้องเอ้ย ละใสเอ้ยใสเจ้าผู้ใสคือแก้วแววงำลำคาขอขอบพระคุณหลายๆที่พากันเมตตา กลุ่มพัฒนาโพทองขอรับรองพร้อมสัจจะที่บอกไว้ รับรองได้ แม่นหุงเฮืองโอ้ยเมืองบ้านบ่ละถอย คอยหนุนเจ้า แม่นสู่คน เบอร์สองเด้อ เด้อท่านผู้ฟังอย่าลืมเดิม
อืม
มาสิมาเถิดพี่น้องมาสิมาเถิดพี่น้องมาเลือกเบอร์สองนั้นดีกว่าใคร หน้าตาก็ดูสดใส หน้าตาก็ดูสดใสและมีน้ำใจที่ใสสะอาดช่วยเหลือสังคมพี่น้องชื่นชมไม่เคยประมาท งานราชงานหลวงไม่ขาดงานราชงานหลวงไม่ขาดไม่เคยประมาทกับสิ่งลวงตาขออำลา ลาแล้วเจ้าแจ๋วเรือไปบ้านใหม่แสนอะไรก็ต้องไกลพี่น้อง พี่น้องไอ้พี่น้องพี่น้องย่องเยี่ยมให้ทอกันสันนะพี่นาคนไทยนี่นาตำบลโพธิ์ทองมีหลายหมู่บ้านต้องไปกลับกันให้ทั่วกันพี่น้องอย่าลืมเบอร์สองกันเด้อเจ้า
นี่เสียงพญาแต้งให้เขาเนี่ย
เตย
เสียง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 กังวานดังแว่วมาแล้วเด้อเบอร์สองคนเก่านี่เด้ ว่าพญาได้อเนี่ย
เขียนมาโหลดอันยาว
อย่าละเด้อหมู่เจ้าจำไว้อย่าสุลืมกาเบอร์สองกาเบอร์สองจำเบอร์สองจำเบอร์สอง ให้ได้ปลื้มอย่าลืม อย่าลืมเจือจำจดเอาเบอร์สองมาแทนทดตอบบุญพระคุณท่านแต่งให้เขาเรียบร้อยเด้อ
ส่วนมากช่วงนี้สิเบอร์สองเนาะคนที่จับสลากได้หลาย อะไรกันนะ
เบิ่งสิเขียนให้อะว่า อันนี้ เว้าสิเขียนสิเขียนชื่อให้แล้วก็ไปเว้าเอาโลด อันนี้เสียงเสียงเสียงเนี่ย เสียงกังวานดังแว่วมาแล้วเด้อ
แต่ว่าเป็นก่อนลำลองดู
เอาบ่ได้อยู่แต่ว่า อันนั้นเบอร์ซื้อหยังเนี่ย
อันนี้ว่าอ่อนบ่ ใช่ก่อน
ซื้อหยังเขาเนี่ย
คนไหน
เนี่ยคนนี้แหละเนี่ย
อ๋อ ผู้ที่เป็นนายกนายชุมพลมาโยธา
นายชุมพล
มาโยธา
นายชุมพล
หรือนายกวดหน่อย
นายโยนายโยธาเนาะ
มาโยธา
มาโยธา
วดหน่อย
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองนี่มีเจ้าของเขียน
ของทีมงานนี่แหละ
นี่เจ้าของเขียนทั้งสิ้นเสียงเสียงเสียงกังวานดังแว่วมาแล้วเด้อเบอร์นี้
เสียงกังวานดังแว่ว
อันนี้สิเป็นพยางค์ที่บอกนะ
เสียงกังวานดังแว่วมาแล้วเด้อพวกผู้ท่าพวกทาน
เออ
นายชุมพลมาโยธาเสียง เม
อันนี้เสียงเขาซื้อเขาบอกนายศพลท่ากับมาทั้งปีเลยตอน เออ
ฝากหมู่ท่านจำไว้อย่าลืมกาเบอร์สองเบอร์สองเด้อ
สอง อืม
ให้ได้
ให้ได้ปลื้ม
ปลื้มอย่าลืมจือจำจด
จำจด
ให้ได้เบอร์สองมาแทนทดตอบบุญคุณเจ้า
ตอบบุญคุณท่าน คุณเจ้า
นายก
นายกเบอร์สอง
ชุมพล มาโยธาเด้อพี่น้อง เขตตำบลโพธิ์ทองของเฮา
ก็นั่นแหล้วเฮาลอกไม้เขียนไม้ก็ได้เลยล่ะ
จังดัดจังดัดหลอกไหม จังดัด
ก็อันนั้น
จังเขียนผีกออก
อันนี้คือหมายถึงว่าเฮ็ดให้นั่นซื่อๆ
เขียนให้เนี่ย
<coughs> เจ้าของผู้สิทำก็เขียนเอาตัวเนาะ ยับเข้ามา
นี่กล้อง
ยับเข้ามาสิบอก
กล้องกล้องรถกล้อง
รถกล้องพี่น้อง อันนี้เฮาก็คือหมายถึงว่าเตรียมงานพี่น้องเตรียมงานมื้อนี้แล้วก็มา อะไรสมจิตบ่สม
พรศักดิ์
พร
<laughs> มาสมอะไรอย่างสมจิต
สมจิตบ่ มาอะไรพรศักดิ์กับสนชัยเหมือน
มันเป็นอย่างอยู่
<laughs> ที่เว้าโตดเว้าเต็งไปทั่วนะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสมาแล้วก็มาร่วมอาลัยแล้วก็แสดงความเสียใจ นะครับนำพรศักดิ์ส่องแสงเด้อมื้อนี้สนชัย
เทพบุตรลูกทุ่งเลยล่ะครับผม
สนชัยกับสมจิตก็มาอาลัยแล้วก็มาถือโอกาสอัดคลิปนี้ส่งเสียงอาลัยนะครับเอาไว้คลิปต่อไปเนาะนะครับพี่น้องจังก็พอกันสวัสดีครับ
ซุปเปอร์สตาร์ รวยๆครับรวยๆครับผม